ดีเริ่มอยู่ไม่ได้คนชั่วก็ชั่วขั้นสุดเลยฮะ
นั่ น
ครับ
เมื่อกี้เขาเตะต่อยไปแล้วใช่ไหมต้องไปต่อเลยสิงห์สั่งป่านี่บู๊สุดๆเลยค่ะ
จ้ะ
ในความยุติธรรม และมีศักดิ์ศรี เมื่อมาคมเหงราวี เล่นอย่างนี้ ทนไม่ไหว มันได้เวลาที่เราจะต้องลุยคนจึงไม่คุยขอพูดด้วยการทำจะตาต่อตาหรือว่าฟันต่อฟัน มาวัดกันสักที เกิดเป็นสิง ก็ต้องสู้ไว้ลายสั่งป่า
แหม ปรบมือต้อนรับนะคะสวัสดีทั้งสี่ท่านนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีฮะ
ผู้กำกับและนักแสดงจากสิงห์สั่งป่านะคะแนะนำท่านแรกก่อนเลยไม่ใช่นักแสดงหน้าใหม่คุณผู้
จ้า
ครับ
ชมคะคุณหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับเขาแล้วนะคะคุณสโนวี่พัชยเมธานะคะ
พลชยะครับ
ขออภัยค่ะคน
ครับผม
ตื่นเต้นไปนิดนึงนะคะ
ครับผม ครับชื่อยากหน่อย
เรียกพี่เบิร์ดปากน้ำโพก็ได้
เป็นผู้กำกับนะแล้วก็ผู้จัดสิงห์สั่งป่าหรือจะเรียกเขาว่าเป็นผู้กำกับที่ทำให้ ละครเรื่องสารวัตรใหญ่แตะเรตติ้ง2หลักมาแล้วคือคนนี้ผลงานของเขา
ครับผมครับ ครับผม
แล้วก็น้องหลุยเฮสนะคะ
แอคเลยแอคเลย
หล่อเลยหล่อหล่อ
แอครอเลย
ครับ
น้องหลุยเฮสนะคะ
ครับผม
กับบทสิงห์นะคะพิ้งค์พลอยปภาวดีนะคะกับบทดาวค่ะแล้วก็น้องนัทอาทิรุธกับบทแชนมีเชิง
ครับ
ครับผมโอ้ผมเกลียดชื่อ
แชนมีเชิงบันเทิงทุกที่
นี่
ได้นะได้มากเพราะเขาบันเทิงจริงๆนะอ้าว
ครับผม
ถามก่อนเลยคุณสโนวี่
ครับผม
ตอนนี้เรตติ้งดีไม่มีตกเลย
ครับ
4-5 แล้วมีทีท่าว่าจะทะยานพุ่งไปเรื่อยๆรู้สึกยังไงมั้งคะ
ครับ ก็จากเรื่องสารวัตรใหญ่จากรู้สึกกดดันนะครับแต่ก็ คาดหมายจากคนดูนะครับว่าเขา
ค่ะ
ครับ
จะชื่นชอบผลงานของเราชิ้นต่อๆไปก็คือสิงห์สั่งป่าเรื่องนี้
ครับ
ครับมีความครบรส มากขึ้นครับผมแล้วก็ได้นักแสดงที่มากฝีมือก็สบายใจครับผมครับกับเรตติ้ง
ซึ่ง feedback คนดูนี่ก็ตอบรับถือว่าดีมากนะ
ครับดีครับ
ครับครับ
ดีมากนะคะอย่างนี้หายเหนื่อยนะ
ครับ หายเหนื่อยครับครับ
มีแรงบู๊ต่อเต็มที่
ใช่ครับ
ระเบิดอัดเข้าไป
อ่านเข้าไปครับเดี๋ยว
ลูกกระสุนมีอะไรอัดเข้าไป
เรื่องหน้าอาจจะขอเชิญ
ต้องถึงมือผมเลยเหรอเนี่ย
พี่หอยเหรอคะ
ครับ
ต้องถึงมือผมเลยเหรอเนี่ย
ครับผม
ผมอยากเล่นกับคนนี้คนนี้หล่อ
ครับ
ครับผมเอาถามนอกเรื่องนิดนึง
ครับ
ครับ
พิ้งค์พลอยจ๊ะมีคนเคยทักผิดบ่อยไหมฮะกับน้องเนยที่
ค่ะ อ๋อ
มีไหม
จริงน้องเนยประภาดา
มีคน
มีค่ะมีค่ะจริงๆอะเป็นเรื่องที่น่ารักมากเวลาแบบว่าละคร on อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เนี่ยดูละครเหมือนกันเลยเพิ่งจบไปที่เป็นลูกพี่บิน
ไม่ใช่ อีกเรื่องไหม
<laughs> หนูก็บอกใช่เปล่าใช่หนูเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบขำๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ย
ครับ
นี่ฮะนี่ในภาพนี่คือน้องเนยนะนี่คือน้องเนยนะคะ
<laughs>
ลักษณะคล้ายกันน่ะ
พี่เนย
คือชื่อก็คล้ายกันพิ้งค์พลอยปภาวดีเนยประภาดาแล้วโครงหน้าแบบเป็นคนแบบเป็นสาวๆหน้าเล็กเหมือนกัน
อืม ครับ
ฮะ
แล้วบู๊เก่งเหมือนกันพอเรื่องนี้แบบโอ้โหเตะต่อยเตะขาสูงมากอ่ะ
ครับ ใช่เอาถามผู้ชายด้วยถามหนุ่มๆดีกว่า
ค่ะ
ครับพี่
น้องหลุย
พิ้งพลอยกับเนย ใครสวยกว่ากันนี่
ไอ้
โอ้ย
ตอบดีๆนะหลุย
ตอบต่อหน้าถามต่อหน้าถาม
สวยคนละแบบ
หลุยหลุย
อ่า
ครับ สวยคนละแบบ
คนนี้สวยแบบไหน
สวยแบบนางเอกครับ
อ๋อ
นางเอกของสิงห์ครับ
ครับ ของสิงห์ใช่ไหม
ของสิงห์ครับผม
แล้วน้องเนยน้องเนย
สวยครับ
สวยแบบ
อีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่งนะ
อันแน่อันแน่แน่ น้องหลุยล่ะเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างสิงห์สั่งป่า character ของสิงห์
ดีครับ สิงห์ก็จะเป็นคนที่บู๊เก่งนะครับเป็นคนที่บู๊เก่งก็เราก็มาเพื่อที่จะมาปราบกลุ่มมาเฟียในพื้นที่ที่เคยทำร้ายครอบครัวเรามาก่อนครับก็สนุกมากครับเพราะว่าบู๊แล้วก็ได้บู๊หลากหลายวิธีทั้งขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นเรือหรือว่าขึ้นสลิงอะไรแบบนี้บู๊มากมายครับ
บูมากมายรู้สึกไหมว่าผู้กำกับเขาแบบซาดิสอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ครับ
เขาเก็บกดอะไรเงี้ยมีรู้สึกไหม
ชินตั้งแต่เรื่องก่อนแล้วครับ
ก็ให้บู๊กับนางเอกด้วยไม่ได้บู๊กับผู้ร้าย
ชิน ใช่
ใช่
อย่างเดียว
นี่
ครับ
บู๊กันเยอะครับ
ก่อนจะเข้ารักต้องบู๊กับนางเอกก่อน เพื่อให้คนดูแบบเฮ้ยทำไมต้องทะเลาะกันตลอดสุดท้ายเราจะได้รู้ว่าเขารักกันยังไง บางคนเหมือนชีวิตจริงอะพี่นะ
ครับผม
ที่ต้องทะเลาะกันก่อนแล้วค่อยหลังจากนั้น
เหรอฮะคือต้องถึงขนาดแบบเตะต่อยเลยเหรอฮะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เตะต่อยครับ
เอามีดมาจะแทงกันเลยฮะโอ้โห
ครับ อันนี้พี่ฟังข้างบ้านมา
พี่ชโนวีตอนรู้ว่าน้องพิ้งค์พลอยเนี่ยจะได้เป็นนางเอกครั้งแรกรู้สึกยังไงคะ
ครับผม ครับ รู้สึกตอนแรกก็หวั่นๆนะครับว่าน้องเขาตัวเอวบางร่างน้อย
เล็กๆอ่ะ
เล็กๆจะบู๊ไหวไหมแต่หลังจากนั้น เตะหนักกว่าผู้ชายอีกครับ
นี่ไง
เหรอฮะ
เตะ แบบฝั่งนี้บู๊ผู้ชายดูกันเฉยๆฝั่งนี้บู๊กันดังเพี้ยเพี้ยเพี้ยโอ้โห เตะผู้ชายนี่
ครับ
พี่หลุยนี่เขียวทั้งตัวเลยครับ
โดนมาเยอะครับ
ใครที่จะมาจีบพิ้งค์พลอยต้อง
ต้องระวังครับครับ
ตระหนักนิดนึงว่าเตะเอวขาด
ครับ
เอวขาด
เลยนะ นะฮะ
พิ้งค์พลอยแล้วเนี่ยฉากแบบยิงปืนแบบหน้าสีหน้าพิ้งค์พลอยคือพี่ปุ้มมาไม่เคยเห็นแบบเล่นแบบ
ค่ะ ค่ะ ฮะ
feel นี้จริงๆอ่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
มีการแบบซ้อมหรือการทำการบ้านยังไงบ้างคะ
ก็เรื่องนี้คือตั้งแต่ตอนแรกเลย character เขาบอกว่าเขาเป็นหัวหน้าด้วยความที่ความเป็นหัวหน้าเรื่องการพูดการเดินการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องทำการบ้านเยอะขึ้นเพื่อให้คนดูเชื่อว่าแบบเราเป็นดาวพรายจริงๆ
เฮ้ยแต่ดูแล้วทะมัดทะแมงมากโดยเฉพาะการควงมีด
ใช่ค่ะ ค่ะนี่ก็ขอพี่ๆไปซ้อม
ก็ ขอเขาซ้อมวันเดียวเองนะครับ
เหรอฮะ
ผมคิดว่าเขาจะควงมีดได้ไหมยังหวั่นเอาไปวันเดียวควงได้ขนาดนี้เลย
ควงเคยควงเสร็จแล้วปักท้องลง เพราะผมเห็นมันหมุน มันก็ต้องเป็นมีดโค้งๆด้วยไง
ใช่ค่ะใช่
แบบเป็นมีดแบบแหลมๆใช่ไหมก็อันนั้นใช่แต่
ใช่
มีปัก
เก่งเก่ง
ตอนแรกหนูเอาไปซ้อมที่บ้านอะแล้วหนูไม่ได้ถอดฝักออกใช่ไหมคะแบบเฮ้ยทำไมควงไม่ได้สักทีไม่ควงแล้ว แต่ว่าก็ควงจนแบบเป็นแผลตรงเนี้ยค่ะแล้วตอนเช้าก็มาควงอีกทีตอนเอาฝักออกอ๋อเราไม่ได้เอาฝักออกมันก็เลยแบบควงสมดุลมันไม่ได้
นี่
พี่ก็ลืมบอกไปเนาะ
แชนมีเชิงบ้าง
ครับ
ไปทางนู้นไปทางนู้นบ้าง
คุณมีเชิงขนาดไหน
ครับผม
คุณแชน
มีเชิงขนาดไหนล่ะครับมีเยอะมากเลย
ครับ
คือเวลา on air ไปเนี่ยเราไม่รู้ตัวนะว่า
ทำไมอ่ะ
ว่าเราเป็นคนมีเชิงขนาดนี้ แชนมีเชิงคือฉลาดมากในเรื่อง
จริงหรือเปล่า
ซึ่งตอนถ่ายทำไม่รู้อะไรเลย
เราไม่ค่อยมีเชิงเท่าไหร่แต่พอดู on air
ไม่ใช่แค่มีเชิงเขามี love scene ด้วยมี love scene อยู่คนเดียวในเรื่องอ่ะ
ครับ
จริงหรือเปล่า
เป็น love scene เรื่องนี้มีคู่ด้วย
นี่เรื่องนี้มีคู่นะดีใจกับคุณด้วยนะคะ
คู่กับน้องเกี่ยวก้อย
โอ้โห
ครับผมเนี่ย
เป็นฉาก love scene อะไรที่ประทับใจที่สุดบนเตียงใช่ไหม
ก็ต้องบนเตียงสิครับผม love scene
นี่พี่หอย
แล้วผู้กำกับ
ครับ
ผู้กำกับนี่เป็นใจนะฮะ ตอนแรกจะใช้ king size
ครับ
ใช้อันเล็กเลย
เตียงเล็กเลยเตียงเล็ก
เตียงเล็กพื้นที่จะได้น้อย
ถ้า
เป็นไงฮะรู้สึกเป็นยังไงบ้างกับการ love scene ทำไมปากคุณสั่น
สั่นๆแล้วตื่นเต้นหนาว
เป็นไง
love scene สนุกครับเกี่ยวก้อยเป็นนักแสดงที่โอ้โหคือส่งอะไรไปปุ๊บรับกลับมาได้แบบดีมากๆเลย
ครับ
ซึ่งเราก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยเกี่ยวก้อย
เอาอีกแล้ว
เราส่งไป100ปุ๊บเขากลับมา150อย่างเงี้ยเอาไม่ได้แล้วเราต้องเพิ่ม200แล้วมันเลยดูสนุกครับผมประมาณนี้
สายตาคุณดูคือ
เฮ้ยในละครไง
อ๋อในละครสายตาในละคร
ความรู้สึก
เห็นว่าฉากนี้ที่ถ่ายทำนี่คือแบบเฮฮาบันเทิงมาก
สนุกมาก
เบื้องหลังฮามากเลยใช่ไหม
ถ้าจริงๆเวอร์ชันเต็มอาจจะสนุกออกทะลึ่งนิดๆแต่ไม่ลามกนะครับ
ครับ
ก็ถ้า director cut อาจจะฟินกว่านี้นิดนึงนะครับ
นี่คุณเก็บไว้ดูคนเดียว
เก็บไว้ดูคนเดียวเป็นอะไรที่แบบ
ไม่เผื่อแผ่เลย
ไม่เผื่อเอาไว้ดูคนเดียวครับ
แต่ว่าเห็น
คืออะไร
คือตอนเล่นน่ะเล่นมาเยอะมาก
เล่นเยอะ
เล่นมาเยอะจนแบบอู้เยอะมากเลยแต่ตัดออกมาเนี่ยคือตัดแบบให้พอแบบออกอากาศได้ให้มันดู smooth ขึ้น
มันออกอากาศ
โอ้เยอะมากเลย
นะเห็นว่าถึงคุณนัทเนี่ยเดี๋ยวจะมีฉากแบบขอสาวแต่งงานด้วย
ใช่
แต่จะเป็นแบบขอแต่งงานแบบว่าแบบมีน้ำตาอะไรแบบ
ใช่
เขาบอกให้พูดหน่อยแต่ว่าห้าม spoil อ่ะเขาบอกอย่างนั้นอ่ะ
คือทั้งเรื่องเนี่ยผมกับเอื้องฟ้าคือผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะ คือในความรู้สึกของผู้หญิงเนี่ยเขาแบบเจอผู้ชายมาเยอะเหมือนกันแต่เราเป็นคนที่แบบว่า
ครับ
อ้าแขนรับเขาไม่ว่าเธอจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ฉันจะคอยดูแลเธอและเธอต้องเป็นภรรยาของฉัน
นี่
ใครห้ามมายุ่งใครห้ามมาแตะฉันรักเธอนะ
โอ้โหหล่อจริงๆเหมือนชีวิตจริง
ทำไมครับ
เขาเพิ่งจะเปิดตัวแฟนหรือเปล่าอะไรยังไง
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรคะ
อันนี้ green screen เหรอครับ
ครับ
นึกว่า pink screen
เสื้อก็ใส่มาสีชมพู
อ๋อ
เอาตรงผมเสียได้ข้าวเมื่อเช้า
แหมแซวนิดหน่อย
โอ้
กลับมาที่ละครกันบ้าง
คือฉากบู๊จริงๆแล้วของหลุยเฮสที่เมื่อกี้ที่พูดไปอ่ะขับมอเตอร์ไซค์
หลากหลายแล้วมีมอเตอร์ไซค์ด้วย
มีขี่มอเตอร์ไซค์ด้วย
เคยขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วไหม
ก่อนหน้านี้ขี่ไม่เป็นครับขี่เป็นแค่แบบไปนิดนึงแล้วกลับนิดนึงเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก
ผู้กำกับเขาให้ทำอะไรใหม่ๆตลอด
เดี๋ยว
เป็นเรื่องแรกครับ
ครับพี่ก็ถามหลุยว่าขี่เป็นหรือเปล่า
เจอพี่วี่ไปพี่วี่ทำให้วันเดียวผมขี่เป็นเลยขี่หลบระเบิดระเบิดจริง3ลูกหลุยต้องหลบให้ได้นะ
ผมไม่อยากถามคนขับผมอยากถามคนสอน คนสอนรู้สึกยังไงรู้ไหมเขารู้ไหมว่าคุณขับเพิ่งขับอันแรก
โอ้บอกไม่ได้ครับ เดี๋ยวเขาไม่ซ้อนครับ
เป็นไงเรารู้ไหมว่าเขาเพิ่งเคยขับ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ใช่ไหม
ไม่รู้เลย
ไม่ขึ้นอ่ะ
ใช่ไม่รู้เลยแต่ว่าด้วยความที่ว่าพี่เขาขับดูทะมัดทะแมงมากเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรเลยแต่พี่เขาเพิ่งมาบอกว่าจริงๆอะพี่อะไม่เคยขับมอเตอร์ไซค์เลยหนูก็ว่าจริงเหรอ
เป็น acting ครับธรรมะทำแมง
แต่เราก็มีการแก้นะครับมีแบบใช้รถลากรถพ่วงเพื่อให้เขาปลอดภัย safety อันดับหนึ่งครับผมก็มีก็ขี่จนอะไรพระน้องบิ๊ก ขี่มอเตอร์ไซค์ตามที่จริงต้องแบบ ขี่ไม่ทันเขาต้องเล่น act ให้ขี่ให้ทันให้ได้ เขาจะแบบท่าเขาจะแบบ <laughs> จะถึงกันอยู่แล้ว ใกล้ละใกล้ละไม่ถึงสักที
เป็น sequence ที่มันมากครับมีทั้งสลิงมายกมอเตอร์ไซค์มีครบหมดทุกอย่าง
จริงๆอยากโดดจริงเหมือนกันหลุยบอก
โดดจริงเลยเหรอครับ
เรื่องหน้าละกันให้พี่หอย
ลงไม่ได้
ได้ฮะได้
ครับ
ดูท่าทางแล้วคุณสโนวี่นี่ก็คือแบบซาดิสไม่เบานะคะน้องๆพูดถึงการกำกับคิวบูของพี่สโนวี่หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเอาพิ้งค์พลอยก่อน
ค่ะก็อย่าง เรื่องบู๊โรแมนติกแล้วกันค่ะเพราะว่าทุกคนอาจจะเคยเห็นแบบว่าตบจูบใช่ไหมพี่วี่นี่เลยค่ะ
เป็นยังไงฮะ
เป็นการต่อยเตะแล้วก็ใช้มีดในการ มอบความรักของเราสองคน
นี่ไงเป็นแบบซาดิสไงไม่ธรรมดาไง
ไม่ธรรมดา
นี่คือชีวิตประจำวันของคุณ
ครับ โอ้โหพี่ผมต้องเชิญพี่เรื่องหน้าพี่มีคิวว่างไหม
อยาก
ก็ไม่ครับก็คือผมอยากให้เรื่องมันมีความหลากหลายหลากรสก็คือนำเสนอบางมุมที่เราอยากนำเสนอว่าคนชอบไหมความซาดิสของคนแต่ลึกๆในใจแล้วเรามีความรักต่อกัน แต่การนำเสนอบางอย่างเราไม่ได้จะอ่อนหวานกับอีกคนเท่าไหร่
ครับ
บางอย่างก็ปากแข็งเฮ้ยกูเกลียดมึงจริงๆข้างในรักมากเนี่ยครับก็เหมือนกันประมาณนั้น
หลุยล่ะครับ
ครับ
เล่นคิวบูแล้วพี่สโนวี่สอนอย่างเงี้ยเราเป็นยังไงบ้าง
ก็เจ็บตัวทุกครั้งที่จะบอกครับ เวลาจะบอก
รู้สึกจะโดนครับเจ็บตัวทุกครั้งครับผม
โดนต่อยโดนเตะ
ครับ
แต่ว่าการกำกับคิวบูเหมือนเป็นลายเซ็นของคุณสโนวี่นะเขาต้องมีการแบบเท่ๆหมุนตัวเตะอะไรแบบนี้
ครับก็ให้เดินมาเฉยๆมันคงไม่จดจำให้
ไม่ได้
ครับต้องออกมาแล้วคนต้องจำว่านี่คือใคร เป็นพี่หลุยเป็นพี่พิ้งค์พลอยเป็นพี่นัททุกซีนทุกคนต้องสำคัญใน นั้นครับผมครับผม
นอกจากคิวบูแล้ว พระนางเราก็มีความกุ๊กกิ๊กเหมือนกัน
ครับ
จะมีแบบไม่ซาดิสเอาแบบว่าแบบหวานหวานอยากให้เล่าแบบหวานหวานหน่อย
อันนี้ก็มีฉากแบบบนเตียงของคุณบนไหนฮะ
บนพื้นเลยครับบนพื้น
ร้อน
พระเอกเรา
ไม่ครับคือเราตกน้ำครับตกน้ำแล้วเราก็ว่ายน้ำขึ้นมาแล้วก็เหนื่อยนอนหอบ
ครับ
หอบนะครับเลยไม่ได้บูก่อนที่จะบอกรัก
คงเหนื่อยเหนื่อยนะ
เหนื่อยแล้วไง
เหนื่อยหายใจแทบไม่ทันแล้วนอนกองกันอยู่บนพื้นด้วย
เนี่ยแล้วนี่คือมาทำอะไรคะพิ้งค์พลอย
อันนี้คือเราตกน้ำกันค่ะเราก่อนหน้านั้นเราบอกกับเขาว่าเราไปไหนไปด้วยกัน
ใช่เธอไปไหน
ไม่ว่านรกสวรรค์เราก็จะไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นแบบคำพูดหวานๆของ
บอกรักก่อน
เราในการบอกรัก
ก่อนที่ว่าจะก่อนตายอะไรประมาณ
กระโดด
แต่ไม่ตาย
แต่ไม่ตาย แล้วก็เนี่ยค่ะมาแบบหวานๆกันตรงแบบริมน้ำอะไรอย่างงี้
โอ้หวานพี่อยากรู้ด้วยถ้าทำฉากนี้เนี่ยมองขึ้นไปบนพระอาทิตย์เนี่ยแสบตาไหมคะร้อนไหมคะลุกขึ้นมาหน้ามืดเลยไหม
ก็คือน้ำที่ราดอยู่ตรงพื้นค่ะ จะเห็นเปียกๆใช่ไหมคะจะแห้งไวมากเพราะว่าแดดแรงมาก
โอ้โห
ความชินเหงื่อแป๊บนึงแบบว่าแดดระเหยไปหมดแล้วค่ะแต่ว่าเป็นซีนที่น่ารักอีกซีนหนึ่ง
เป็นซีนน่ารักอีกซีนหนึ่งนะแต่นอกจากความเข้มข้นแล้วสัปดาห์นี้เห็นว่าจะมีตัวละครลับ
โอ้โห
ยังไงคะ
ไม่กล้าเฉลยเลย
พี่หลงนี่จะมีตัวละครลับใช่ไหม
คือต้องบอกไหม ต้องบอกไม่บอกไม่ได้
แต่มีใช่ไหมคะ
มีครับ
แล้วตัวละครลับนี่คือเซอร์ไพรส์ยังไงมีความสำคัญยังไง
คือเขาจะมาเซอร์ไพรส์กับ
ฉากเดียวแล้วก็หายไปเลย
นานเลยครับตลอดทั้งเรื่องเลยครับเพราะว่าเขาจะกลับมาแก้แค้นเขามีความแค้นส่วนตัวการกลับมาครั้งนี้เขาเปลี่ยนบุคลิกเลย
ครับ
ครับ
อย่าเพิ่งบอกเดี๋ยว
บอกไม่ได้คันปากมากเลย
เจอแน่
บอกได้บอกได้บอกได้ไหมบอกได้เพราะว่า
อ้าวเขาบอกได้
บอกได้บอกได้ยังไงยังไง
ก็คือในเรื่องก็คือทิวก็คือน้องโต๊ดในเรื่องเขาโดนวันนั้นโดนน้องพิ้งค์พลอยดาวยิงตายไปแล้วคนดูสะใจไปแล้ว
สะใจ
แต่เขาฟื้นกลับมาครั้งนี้ เพื่อที่จะกลับมาแก้แค้นพร้อมกับความดุดัน
ตายยาก
ตายยากครับยิงไงก็ไม่ตายเดี๋ยวดูนะครับว่า
ทำไมถึงไม่ตาย
เขาใส่เสื้อเกราะครับ
เป็นเกาะอกด้วย
เกาะอกครับชิ้นเดียว
บ้าบอ
ข้างหลังไม่เกาะ
ไม่เกาะเลย
ครับ
โอ้ยสนุกแน่นอนอะแต่ละท่านนะคะฝากให้ติดตามละครหน่อยคุณจุลวี่เชิญค่ะ
ครับก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ผู้ชมดูในความครบรสของละครมีทั้งบู๊ดราม่าตลกอะไรพวกนี้ทำให้ท้ายสุดแล้วเราอยากให้ผู้ชมดูแล้วก็มีความคลายเครียดผ่อนคลายในวันที่ทำงานหนักๆกลับมาดูละครพรุ่งนี้ทำงานตื่นเช้ามามีความสุขก็ฝากน้องๆด้วยนะครับที่ความตั้งใจนะครับแล้วก็ฝากทีมงานทุกคนช่อง7นะครับมีความพิถีพิถันนะครับอยากให้คนดูดูแล้วก็ติดตามต่อไปครับ
ครับ
ค่ะน้องหลุยค่ะ
ครับผมยังไงละครก็มาใกล้จะถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับยังไงฝากด้วยครับรับรองครับฉากแอคชั่นฉาก sweet ฉาก comedy ดราม่าเข้มข้นขึ้นแน่นอนครับฝากสิงห์สั่งป่าด้วยครับ
มาเต็มแน่นอนพิ้งค์พลอยเชิญค่ะ
ค่ะก็สำหรับคนดูทุกท่านนะคะ ที่ติดตามตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ก็อยากให้เป็นกำลังใจจนถึงตอนสุดท้ายเลยค่ะรับรองว่าสนุกแล้วก็ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ค่ะแชนมีเชิงเชิญค่ะ
สั้นๆเลยครับละครเรื่องนี้ บูละหำหม่ำชัยภูมิครับ
รู้ละห่ำหม่ำชัยภูมิ
โอ้อะไรเนี่ยวันนี้ขอบคุณนะคะทั้งสี่ท่านขอบคุณมากค่ะ
สิงห์สั่งป่าเจอสวยสั่งเสียหน่อยฮะ
สั่งเสียพี่
เรื่องหลังเรื่องหลัง
เอาช่วงนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่ 7:30 น.รักคุณผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ